บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่แปดเดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าผู้ไม่มีตัวตน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อสามสิบห้าถึงสี่สิบสองนะครับ พระธรรมยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อสามสิบห้าถึงสี่สิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งยอห์นกำลังยืนอยู่กับสาวกของท่านสองคน และท่านมองดูพระเยซูขณะที่พระองค์ทรงดำเนิน และกล่าวว่า จงดูพระเมสสโปดกของพระเจ้า สาวกสองคนนั้นได้ยินท่านพูดเช่นนี้เขาจึงติดตามพระเยซูไป พระเยซูทรงเหลียวกลับมาและเห็นเขาตามพระองค์ไปจึงตรัสถามเขาว่า ท่านหาอะไร และเขาทั้งสองทูลพระองค์ว่ารับบี แปลว่าอาจารย์ ท่านอยู่ที่ไหน พระองค์ตรัสตอบเขาว่า มาดูเถิด เขาก็ไปและเห็นที่ซึ่งพระองค์ทรงพำนัก และวันนั้นเขาก็ได้พักอยู่กับพระองค์ เพราะขณะนั้นประมาณสี่โมงเย็นแล้ว คนหนึ่งในสองคนที่ได้ยินยอห์นพูดและได้ติดตามพระองค์ไปนั้น คืออันดรู น้องชายของซีโมนเปโตร แล้วอันดรูก็ไปหาซีโมนพี่ชายของตนก่อน และบอกเขาว่า เราได้พบพระเมสสิยาแล้ว ซึ่งแปลว่าพระคริสต์ อันดรูจึงพาซีโมนไปเฝ้าพระเยซู พระเยซูทรงทอดพระเนตรเห็นเขาแล้วจึงตรัสว่า ท่านคือซีโมนบุตรยอห์นสินะ เขาจะเรียกท่านว่าเคฟาส ซึ่งแปลว่าศิลา คุณผู้ฟังครับ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับแอนขณะที่เธอเก็บกวาดห้องออกกำลังกายในโรงแรมที่ผมไปใช้บริการ จากการสนทนาผมค้นพบเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของเธอเธอกล่าวว่า บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนไร้ตัวตน แต่ฉันก็อยากให้พระเจ้าใช้ฉันเหมือนกัน ฉันเคยติดยา และขายตัวอยู่ข้างถนน แต่ฉันก็รู้ว่าพระเจ้าต้องการให้ฉันเลิกยาและเดินไปกับพระองค์ วันหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนฉันคุกเข่าลงที่พระบาทของพระเยซูและพระองค์ทรงปลดปล่อยฉันให้เป็นอิสระ คุณผู้ฟังครับ ผมขอบคุณแอนที่ได้แบ่งปันเรื่องราวที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อเธอและก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ไร้ตัวตน นะครับพระเจ้าทรงใช้เธอในการสนทนานี้ด้วยวิธีที่งดงาม เพื่อเตือนผมถึงฤทธานุภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพระองค์ นะครับพระเจ้าทรงรักที่จะใช้บุคคลที่มักถูกมองข้าม เช่นกันคุณผู้ฟังครับอัครทูตอันดรูไม่ค่อยเป็นที่รู้จักดีเท่ากับเปโตรพี่ชายของเขา แต่พระคัมภีร์ได้บันทึกว่า แล้วอันดรูก็ไปหาซีโมนเปโตรพี่ชายของตนก่อนแล้วก็บอกเขาว่าเราได้พบพระเมสสิยาแล้ว อันดรูจึงพาซีโมนไปเฝ้าพระเยซู คุณผู้ฟังครับเปโตรได้พบพระเยซูผ่านอันดรูเมื่ออันดรูซึ่งเป็นศิษย์คนหนึ่งของยอห์นผู้ให้บัพติศมาได้รู้จักพระเยซูผ่านยอห์น เขาติดตามและก็เชื่อในพระองค์ และบอกกับพี่ชายของเขาทันที ความสัตย์ซื่ออย่างเงียบๆของอันดรูได้สร้างผลกระทบที่เขย่าโลกนี้ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงให้คุณค่าการรับใช้ที่สัตย์ซื่อมากกว่าชื่อเสียง พระองค์ทรงใช้เราได้อย่างทรงพลานุภาพในทุกๆที่ที่เราอยู่ แม้กระทั่งในยามที่ไม่มีใครเห็นก็ตาม คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ความสัตย์ซื่ออย่างเงียบๆของผู้ใดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ และคุณรับใช้พระเจ้าโดยการรับใช้คนอื่นอย่างไรในวันนี้ มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ไม่เคยมองข้ามข้าพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงใช้ข้าพระองค์ให้สร้างความแตกต่างในที่ที่ข้าพระองค์อยู่ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป